สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้เลยค่ะ จิตวิทยาตีเนียนค่ะ เขียนโดยอิโนอุเอะโทโมสุเกะนะคะ แปลโดยกมลวรรณเพ็ญอารามค่ะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์ How to นะคะ ก่อนจะเข้าเนื้อหาของเล่มนี้ค่ะ ขอพูดถึงผลสำรวจของแกลลอปโพลแล้วก็โพลของอีกหลายๆสำนักนะคะ ที่เขาพูดตรงกันเลยค่ะว่าสาเหตุอันดับหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คนทำงานตัดสินใจลาออกเนี่ยก็คือปัญหาเรื่องคนล้วนๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าแย่ๆนะคะ ที่สร้างแต่มลพิษในการทำงาน เพื่อนร่วมงานจอมริษยาค่ะ ลูกน้องที่วันๆเอาแต่เม้ามอยนะคะ ไม่ทำงานค่ะ Toxic People เหล่านี้นะคะ มันคือปัจจัยที่ทำให้เราไม่อยากจะตื่นมาทำงานเลยทีเดียวละค่ะ แต่ถ้าชีวิตมันเลือกไม่ได้นะคะ ยังต้องทำงานต่อไปค่ะ จะด้วยว่าหางานใหม่ยังไม่ได้ หรือที่บ้านเนี่ยไม่ได้มีกิจการให้กลับไปสานต่อนะคะ เราจะต้องแก้ปัญหาพวกนี้ยังไง มาเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ เขาอุดมไปด้วยวิธีจัดการคนที่ชอบสร้างปัญหาในที่ทำงานให้กับเราค่ะ เป็นวิธีแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะคะ แล้วก็ใช้ได้กับทุกคนครอบจักรวาล ทั้งหัวหน้างาน เพื่อนร่วมงานลูกน้องไปยันลูกค้าค่ะ เพราะเอาเข้าจริงนะคะ กลุ่มคนมากมายที่กล่าวมาทั้งหมดเนี้ยค่ะ เขาจะจัดกลุ่มแบ่งกลุ่มกันออกมาเนี่ย มันจะมีแค่ 5 ประเภทเท่านั้น นั่นก็คือคนขี้นินทา คนอวดเบ่ง คนชอบล่วงละเมิด คนชอบบงการ และคนชอบปัดความรับผิดชอบค่ะ คราวนี้นะคะ มาดูวิธีจัดการกับคนเหล่านี้กันค่ะว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ เคล็ดลับการป้องกันตัวจากหัวหน้าที่ชอบเอาเปรียบนะคะ นั่นก็คือการไม่ทำตามสิ่งที่อีกฝ่ายร้องขออย่างง่ายดาย แหมมันได้ด้วยเหรอนะคะ เขาบอกว่ามันทำได้ค่ะ ด้วยการสร้างภาพลักษณ์ของตัวเราเองเนี่ยนะคะ ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง เช่น ไม่ตื่นกลัว ไม่ลนลาน ไม่ถ่อมตัวมากเกินไป ไม่ยอมรองรับอารมณ์ของอีกฝ่าย และควรพูดแสดงความคิดเห็นในที่ประชุมบ้างนะคะ ข้อที่2เมื่อลูกน้องทำพลาดและเอาแต่แก้ตัวอย่างเดียว แบบนี้นะคะ เราไม่ต้องไปฟื้นฝอยหาตะเข็บค่ะ เพื่อจะรู้ให้ได้ว่า อุ๊ย ข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไง แต่ถามเขาแบบตรงเป้าเป๊ะๆไปเลยนะคะว่าจะทำยังไงให้งานมันดีขึ้นกว่านี้ค่ะ ข้อที่3 ถ้าเจอเพื่อนร่วมงานประเภทที่ทำแต่สิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วโยนงานที่ไม่อยากทำเนี่ยมาให้คนอื่น แบบนี้อย่าได้ลังเลค่ะ ที่จะเอาเรื่องนี้นะคะ ไปปรึกษากับหัวหน้างานค่ะ เพราะหัวหน้าเนี่ยเขามีหน้าที่ในการกระจายงานให้สมดุลอยู่แล้วนะคะ ข้อที่ 4 กรณีของลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าอาละวาดร้องเรียนหรือดึงดันจะเอาตามความต้องการของตัวเองแบบไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ผู้เขียนเขาแนะนำเอาไว้ว่าเราจะต้องใช้ความกล้าหาญในการปฏิเสธลูกค้าค่ะ เพราะถ้ายอมทำตามลูกค้าเจ้าปัญหาเนี่ยในอนาคตก็อาจจะมีปัญหาอื่นตามมาไม่หยุดเหมือนกันนะคะ ข้อที่ 5 แล้วถ้าลูกค้าโมโหจนคุยกันไม่รู้เรื่องล่ะต้องทำยังไง เขาบอกว่าวิธีที่ได้ผลนะคะที่พอจะทำให้ลูกค้าตั้งสติได้ก็คือการใช้คำพูดว่า เราต้องขอปรึกษาทนายของบริษัทก่อนนะคะ นอกจากคำว่าทนายแล้วเนี่ยคำว่าตำรวจก็ใช้ได้ผลอยู่เหมือนกันค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นแค่ตัวอย่างเบาๆค่ะที่พอให้เราเห็นทิศทางนะคะว่าเราจะจัดการกับมนุษย์ toxic เจ้าปัญหาในสถานการณ์ต่างๆได้อย่างไรบ้าง ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือเพื่อการกลั่นแกล้งรังแกใครค่ะ แต่มันเป็นหนังสือที่จะช่วยปกป้องตัวเราด้วยตัวเราเองนะคะ ให้อยู่ได้อย่างมีความสุขในทุกๆแอเรียของชีวิตค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ